สบายดีพี่น้องจ้า
นอนตื่นแล้วจ้า วันนี้ตื่น 11 โมงค่ะทุกคน ผัวข่อยนะได้ยินแต่ดึกๆ พุ้น คือสิบ่ได้นอน
ไม่นอน ทำอะไรตื่นเช้า
ทำอะไร
ตื่นมาทำเฟซบุ๊ก
ข่อยนะฮู้ว่า 11 โมงกับน้องมา ก็ตื่นแล้วละ หากขี้คร้านลุก ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ก็เลยเห็นคอมเมนต์ดอกว่า คอมเมนต์ว่าเห็นของข่อยแถไปเรื่อย แถไปพวกสกปรกโสโครกก็ว่าไปเลยเนาะ
อันกับเขียนบ่ถืก บางทีเฮาก็บ่ได้เขียนเด้อพี่น้อง เฮาเว้าเอา เฮาเว้าอยู่ในโทรศัพท์แหม บางทีมันก็ออกมาบ่ตรง เพิ่นก็เลยว่าข่อยนี่เขียนก็บ่ถืกเนาะ เพิ่นว่า
ก็คือกันกับสูล่ะ ก็ยังเขียนบ่ถืกคือกัน
บางทีเฮาเว้าเอานะใน Google มันก็ออกมาแบบนั้น
เป็นคือกันนั่นแหละ สิเว้าให้กันเฮ็ดหยัง
แบบซุมื้อนี้มือถือมันมีแบบเว้าเอาแหม เฮาบ่ต้องเขียนเอง บางทีมันก็บ่ถืก คือมันเฮาก็เว้าเอาแล้วก็แล้ว ก็บ่ได้ตรวจเบิ่ง
เขียนบ่ถืกกับเขียนผิดน่ะมันต่างกันอยู่ได๋
อันนี้เพิ่นว่า บางบ่าวเพชรเฮ็ดคลิปไปเนาะ ให้น้องมนต์เว้าให้พี่น้องฟัง มันก็ไม่เหมือนกันนะ เพราะเธอมีแต่กินกับนอน นอนกับกิน ส่วนคนอื่นเขาไปทำงาน เขาทำงาน เขาเหนื่อย เขาลำบาก พวกเธอมีแต่นอนกับกิน เพิ่นว่า
เอ้า
แค่ว่า
เดี๋ยวกูเว้าเอง กูสิตอบมันเอง ไอ้คนอื่นไปทำงาน เขาเหนื่อย เหนื่อยเขาก็หาเลี้ยงครอบครัวเขา มันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ ทุกคนต้องเหนื่อย ทุกคนก็ต้องดิ้นรน ทุกคนหน้าที่การงานแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เออ เขาไปทำงานรับจ้าง ถึงเขาจะไปต่างแดนหรือสิไปไสก็แล้วแต่ คำว่ารับจ้าง ก็คือไปหาเงิน เขาก็คือเหนื่อย หาเงินมาได้เขาก็ต้องส่งเสียเลี้ยงพ่อแม่ หรือว่าส่งเสียญาติพี่น้อง คนที่เขาเดือดร้อน
เขาก็เมื่อยคือกันเนี่ย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันว่าเขาเหนื่อย กูก็เหนื่อย กูทำยูทูบกูก็เหนื่อย กูเหนื่อยใจ เหนื่อยใจกับคนที่พูดไม่รู้เรื่อง นะ
กูคิดได้แต่ละคลิป
อย่ามาพูดว่า เออ อย่าบอกนะว่ายูทูบคืออาชีพ ยูทูบคืออาชีพ คืออาชีพหลักเลยแหละ เอาตรงๆ รายได้จากยูทูบหลักๆ เลยแหละ นะ เหนื่อยค่ะ สาวมนก็เหนื่อย บ่าวเพชรก็เหนื่อย ทุกคนทำงานในโลกใบนี้เหนื่อยหมด ถ้าเป็นลูกจ้างคนน่ะ นอก คนที่เขาเป็นเจ้านายเขาก็เหนื่อย เผื่อเขาจะมาบริหารลูกน้องอีก
อันนี้ก็เราว่าจะหาคลิปลงยูทูบมันก็บ่ง่าย
ไอ้ที่คุณว่ากินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กินไม่ได้ทำอะไรน่ะ ข่อยสิถามเจ้าเด้อนาง ก่อนที่คุณจะมาคอมเมนต์ใส่เราอ่ะ คุณคิดก่อน ไอ้ที่กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กินน่ะ คุณไปเอาเงินมาจากไหน เรามานั่งนั่งนอนนอนกินน่ะ ถามหน่อย ฮะ ไอ้ที่บอกว่า เออ ถ้ารายได้คุณพอ คุณจะไปยืมเงินคนอื่นเขาทำไม การยืมเงินคนอื่นน่ะ มันไม่ใช่เรื่องน่าอาย เออ ยืมเงินคนอื่นไม่ใช่ว่าจะไปยืมเป็นล้านเป็นแสน เงิน 400-500 200-300 เพื่อนฝูงกัน เออ นะ ทุกวันนี้ไม่มีใครให้ยืมหรอก หลักหมื่นหลักแสนน่ะ จะบอกให้ ถ้าไม่มีอะไรค้ำประกันน่ะ เออ บางทีคนเราเงินเดือนเดือนหนึ่งมันไม่ได้หมายความว่าจะมาใช้จ่ายแต่ในบ้าน บางทีเพื่อนเราอาจจะมีปัญหา เอา เราอาจจะยืมให้เพื่อนก็ได้ บางทีเราอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย เงินเดือนเรายังไม่ออก มันยังไม่ทัน เราก็ต้องยืม 1,000 2,000 มันก็ไม่เป็นไรหรอก ยืมแค่นั้นน่ะ 400-5,000 น่ะ เออ
ความหมายเพิ่นสิเว้าให้เฮานี่ดูแย่ไปเลย
เออ
แบบลูก
คนอื่นเขาทำงานเหนื่อย เอา กูก็เหนื่อย กูก็ทำงานสู้ชีวิตเหมือนกัน กูสู้มาทั้งชีวิตแล้ว เออ กูเหนื่อยนะ
เฮ็ดคลิปนี่ก็เมื่อยเลยพี่น้อง
ยูทูบ มึงคิดว่ามึงไม่มีเงินมึงจะทำได้เหรอ อย่างน้อยอย่างหลักๆ ก็คือมึงต้องใช้เน็ตแล้ว จะบอกให้
ยิ่งอยู่ลาวแฮ่งเติมแต่บัตรเนี่ย เติมแต่บัตรบ่พอ ควรจะไปซื้อวัตถุดิบ
คนอื่นเหนื่อยมันจะมาเกี่ยวหยังกับเฮา เหนื่อยเขาก็เลี้ยงครอบครัวเขาน่ะ เขาก็หาเลี้ยงตัวเองอะ เหมือนที่เธอเหนื่อย เธอก็เลี้ยงตัวเอง เธอไม่ได้มาเลี้ยงเรา เราเหนื่อยเราก็ไม่ได้ให้คุณ คุณมีคุณก็ไม่ได้ให้เรา
สิ่งที่ข้อยข้องใจคือจั่งใดจั่งบอกว่าเฮานี่ คันเว้าภาษาบ้านเฮาก็ว่า เขาเฮ็ดงานเขาเมื่อย แต่สูมีแต่นั่งๆ นอนๆ กินน่ะนะ ความหมายเพิ่น
นั่งๆ นอนๆ มึงเอามาจากไหนอะ นั่งนอน แม่น มึงไปยืมใครได้อะ มึงไปขอใครได้อะ ใครมาให้มึงนั่งๆ นอนๆ อย่างที่กูอยู่นี่กูก็ต้องจ่ายนี่ รายเดือนนี่เดือนละ 2-3,000 บาทนี่ตรงนี้น่ะ กูก็ต้องจ่าย เงินเดือนกูออกกูก็ต้องจ่าย เออ กูขี่รถไป กูขับรถไป กูก็ต้องเติมน้ำมัน อ่ะ ลูกกูกินนมกูก็ต้องซื้อ กูไม่ได้ไปขอร้านค้าเขา เออ ทุกอย่างใช้เงินหมด จะมาพูดได้ไงว่านั่งๆ นอนๆ กูอยากถามจังเลยว่ามีด้วยเหรอ คนนั่งๆ นอนๆ แล้วมีเงินกินน่ะ เออ นอกจากลูกคนรวย นอกจากพ่อแม่เขาประเคนให้ เออ แล้วก็ไม่ต้องมาพูดหรอก เออ พวกมึงก็กินเงินที่พวกมึงขายบ้านมาขายที่มา อันนั้นมันก็เรื่องของกู เพราะมันเป็นสิทธิ์ของกูอยู่แล้ว เออ กูก็ต้องกินเงินอันนั้นอยู่แล้ว ไม่กินอันนั้นมึงจะให้กูกินอะไรล่ะ กูถามหน่อย เออ กูก็ต้องกินตรงนั้นอยู่แล้ว ถึงกูจะขายสมบัติกู กูก็ใช้ของกู กูไม่ได้เอาของคนอื่นไปขายน่ะ คนอื่นเห็นเขานั่งๆ นอนๆ อย่าคิดว่าเขาสบายนะ เขาก็เหนื่อยเหมือนกัน ทุกคนมันดิ้นรนไม่เหมือนกัน ยูทูบก็คืองานนั่นแหละ เออ มึงไปดูช่องข่าวสิ ถ้าเขาจะทำเพื่ออะไรอะ ทำข่าว เออ เขาก็ทำเพื่อให้ประชาชนได้ดูข่าว เขาก็ได้รายได้ตรงนั้นเหมือนกัน ทุกวันนี้ยูทูบมาแหละ รายได้หลักอะ จะบอกให้ เออ ยูทูบ เฟซบุ๊ก หัดไปแหกตาดูมั่งนะ ถ้าทำเป็นก็ได้เงินเหมือนเขา ถ้าทำไม่เป็นก็ไม่ได้ได้ คือข่อยกับบ่าวเพชรนี่เฮ็ดไปได้เท่าใดก็ได้เท่านั้นแหละ เดือนนี้ก็ได้ 100 กว่าเหรียญเนี่ย อยู่เฟซบุ๊กข่อยนะ เงินที่จะออกเนี่ยวันที่ 20 กว่านี้ก็ 100 กว่าเหรียญเนี่ย เดือนที่แล้วข่อยก็ได้ 100 กว่าเหรียญ มันก็คืองานน่ะ เห็นไหมอ่ะ ถ้าอย่างนั้นจะทำทำไมอ่ะ ถ้าไม่ได้เงินอ่ะ ถามหน่อยสิ
เอาก็ขอบคุณ
เออ
ให้ทุกคน
เดี๋ยวนี้ข่อยก็ได้เฟซบุ๊กเลยพี่น้อง เฟซบุ๊กข่อยก็ได้เดือนละ 100 กว่าเหรียญ อ่ะ ข่อยได้วันละเหรียญ 2 เหรียญ 3 เหรียญ 4 เหรียญ แล้วแต่วัน เดือนหนึ่งก็รวมกันก็เป็น 100 อย่างน้อยก็เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าจ่ายตรงนี้ เงินเดือนยูทูบ อ่ะ ค่างวดรถ ค่าเช่าบ้าน ค่ากินค่าอยาก อ่ะ ก็ไล่ดูแล้วกัน เออ ถ้าเขาไม่มีรายได้น่ะ เออ ว่าเขานั่งนั่งนอนนอนน่ะ ถึงเขาจะยืมคนอื่นเขาก็มีปัญญาใช้ 1,000 2,000 น่ะ เออ ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญญาใช้ คนที่ให้เขาก็มองว่า เออ เขามีรายได้อยู่เขาก็ให้ แต่ถ้ายืมมากเกินไปเขาก็ไม่ให้ ทุกคนก็ต้องเซฟตัวเอง ไม่ใช่จะมาว่าว่านั่งนั่งนอนนอน โอ้ มีที่ไหนนั่งกินนอนกินแล้วมีเงินงอกเงยออกมา มีด้วยเหรอ
พอผู้ข่อยเฮ็ดงานมาผู้ข่อยนอน บัดว่าอย่าหาว่ายูทูบคืองาน เอามันก็คืองาน
อ้าว ก็คืองานนี่ ฉันทำมา 7-8 ปีนี่ ก็คืองานนี่แหละ เลิกไม่ได้เลยแหละ เอาตรงๆ มันเลิกไม่ได้หรอกยูทูบอ่ะ มันทำจนกว่านู่นแหละ จนกว่าไม่มียูทูบนู่นแหละ เออ ไม่คืองานจะอยู่ได้ยังไง จะเลี้ยงลูกจนโตแล้วเนี่ย 6 ขวบแล้วนี่ เออ
ก็เลี้ยงมาโรงเรียนน้องมะนาวเขาก็บอกไว้หลาย
บ่ต้องมาถามหรอกเรื่องโรงเรียนน่ะ บ่ต้องมาถาม ถึงเวลาไปเอง บ่ต้องมาสอนหรอก บ่ไปก็บ่ต้องเรียนแค่นั้นแหละ เรียนอยู่ลาวก็ได้คือกัน อยู่ไสก็โรงเรียนคือกัน อยู่ไสก็คนคือกัน บ่แม่นคนลาวเขาสิเป็นหมา คนลาวเขาก็คือคน อยู่ไสก็มีการศึกษาได้เบิดนั่นแหละ บ่ต้องมาเว้า บ่ต้องมาสอน ถ้ามันอยู่ยากแล้วก็อาจจะอยู่บ้านเฮานี่แหละ เออ มาสอนมาสนหยังกระดอกกระเดี้ยเรื่องของคนอื่น เว้ามาได้นะได้ คนอื่นเขาทำงานเขาเหนื่อยว่าซั่น เอามันเหนื่อยมันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ เกี่ยวอะไรกับครอบครัวฉัน คนอื่นเขาทำงานเหนื่อย เออ นี่เราข่อยละงงงงคำพูดแบบนี้นะพี่น้อง ไม่ใช่เหมือนพวกเธอนั่งกินนอนกิน มีแต่กินทั้งวันกินเยอะ เอา ตื่นมาเราก็ต้องกิน ข่อยนะปกติแล้วข่อยบ่ได้กินซ้ำนี่ 11 โมงแล้วข่อยยังบ่ได้กินเลยนี่ นะ ข่อยก็จะกินช่วงเย็นช่วงแลงๆ นู่นแหละ ข่อยกับบ่าวเพชรนั่น เว้าตรงๆ แล้วเขาบ่ค่อยได้กินหยังซ้ำ เออ แต่ละมื้อแต่ละวันนะ ลูกข่อยก็คือจังซี่แหละ กินนมแล้วก็แล้ว ข้าวมันก็บ่ได้อยาก เออ สวยนะนี่ มะนาวน้อยนี่
ใส่ บอกเบิ่งดู
เว้าหยังก็คิดแน่ ก่อนสิเว้าใส่คนอื่นเขาอะนะ คนอื่นเขาทำงานเขาเหนื่อย เอ้า เหนื่อยมันก็เรื่องของเขาแหละ เฮ็ดจั่งใดซะ คนเฮามันก็เลือกงานบ่คือกัน ถ้าเพิ่นเฮ็ดยูทูบได้มันก็สิเฮ็ดคือกันนั่นแหละ ไผก็ได้ เฮ็ดงานอิหยังก็เหนื่อยเบิด บ่มีหยังได้มาง่ายๆ พี่น้องเอ้ย เออ งานทุกงานก็ต้องแลกด้วยเหงื่อไคลทั้งนั้นแหละ ยูทูบก็ต้องดิ้นรน ตื่นมาก็ต้องไปหา
กว่าที่ได้คลิปนี่มันเรื่องง่าย เออ เอา โอเคพี่น้อง
บางคนก็อาจจะดูแล้วไม่ชอบเลย ไม่มีสีสัน อ้าว เฮาก็บ่ได้มีไผ เฮาก็มีกันแค่นี้ มือถือแค่เครื่องเดียวถ่ายคลิป เฮาบ่ได้มีเอฟเฟกต์หยัง เฮาบ่ได้มี เขาเอิ้นอีหยังล่ะ เขามันเป็นคลิปกันบ้านๆ ถ่ายชีวิตประจำวัน เออ เพียงแต่ว่าโชคดีแน่ เอฟซีเพิ่นเบิ่งให้เฮา แล้วก็ขอบพระคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย เราบ่ได้ประมาท เฮามีอยากมีกินย้อนกันเนาะ เอฟซีเฮานี่แหละ เออ ย้อนพวกด่านำนี่แหละ พี่น้องเอ้ย โอเคค่ะ ลาไปก่อน